ปัจจุบัน คนชนบทส่วนใหญ่ ไม่สามารถอยู่รอดได้ ด้วยการประกอบอาชีพหลักด้านการเกษตรกรรมเพียงด้านเดียว เนื่องจากปัญหาความต้องการปัจจัยการบริโภคที่เพิ่มมากขึ้น การอพยพแรงงาน หรือการส่งลูกหลานให้อพยพแรงงานไปทำงานเพื่อหารายได้ จึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่คนในชนบทมองเห็น และนั่นจึงเป็นสาเหตุหนึ่งของการมองข้าม การให้ความสำคัญในการส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนในชนบท ได้รับการศึกษา อีกทั้งความไม่ครอบคลุมทั่วถึงของการศึกษาในระบบพื้นฐานในชนบท เหล่านี้ล้วนเป็นผลให้เด็กและเยาวชน ขาดช่องทางในการที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตของตนให้สูงขึ้น รวมถึงการได้รับการศึกษาในระบบอย่างไม่ทั่วถึงด้วย ซึ่งเด็กและเยาวชนเหล่านี้ท้ายที่สุดแล้ว ต้องกลายมาเป็นแรงงานอพยพในเมืองด้วยสภาพที่ด้อยการศึกษาในสังคม แม้กระทั่งแรงงานอพยพเข้ามาประกอบอาชีพในเมืองแล้ว ภาวะกดดันด้านการประกอบอาชีพที่ไม่เอื้ออำนวยในการศึกษาต่อ ทำให้แรงงานอพยพส่วนใหญ่ ขาดโอกาสในการศึกษาเรียนรู้ ขาดแรงจูงใจ หรือขาดความใส่ใจในการขวนขวายเรียนรู้เพิ่มเติม เพื่อขยายโอกาสในการจ้างงานของตน ทำให้คนเหล่านี้มีทางเลือกในการทำงานไม่มากนัก ขาดอำนาจต่อรองในการใช้ชีวิตในสังคมเมือง และถูกเอารัดเอาเปรียบจากการจ้างงาน มูลนิธิเพื่อเยาวชนชนบทตระหนักดีว่า ความหมายของการศึกษา หาใช่เพื่อการเรียนเพื่อจำ หรือเรียนเพื่อโอกาสในการทำงานที่สูงขึ้นเท่านั้น แต่การศึกษาจะต้องเป็นการเสริมสร้างคนให้คิดเป็น วิเคราะห์เป็น และสามารถตัดสินใจในเรื่องต่างๆได้ โดยอยู่บนพื้นฐานของคุณธรรมและวุฒิภาวะด้วย ดังนั้น การส่งเสริมการศึกษาจึงเป็นพื้นฐานที่สำคัญยิ่งต่อการพัฒนาคน ตามแนวปรัชญาของมูลนิธิเพื่อเยาวชนชนบท หรือ มยช ซึ่งได้มีการส่งเสริมการศึกษาต่อทั้งในระบบและนอกระบบ ทางมยช.จึงได้ดำเนินการจัดการศึกษานอกโรงเรียน โดยได้รับความร่วมมือจากศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยเขตบางบอน เพื่อให้มีความสอดคล้องและมีความเป็นไปได้ในการเข้าถึงการศึกษาสำหรับเยาวชนแรงงานอพยพ และต้องเน้นที่การดำเนินการที่จะเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายให้ได้มากที่สุด โดยแนวทางที่จะสามารถส่งเสริมให้เยาวชนแรงงานอพยพ ได้รับโอกาสทางการศึกษา เรียนรู้ และพัฒนาทักษะเฉพาะด้านของตน ได้แก่ การกระตุ้นให้พวกเขาเกิดแรงจูงใจ และเห็นความสำคัญของการศึกษา การพัฒนาศักยภาพความเป็นผู้นำ รวมถึงมุ่งเน้นการมีส่วนร่วมของกลุ่มเป้าหมาย และส่งเสริมการทำกิจกรรม เพื่อให้เกิดจิตอาสาขึ้นในสังคม ในปัจจุบัน แม้ว่ายังมีเด็กและเยาวชนในชนบทอีกจำนวนไม่น้อย ที่ยังเข้าไม่ถึงการศึกษาในระบบ และยังคงต้องเข้าสู่วงจรการอพยพแรงงาน เพื่อหารายได้จุนเจือครอบครัว และดำรงชีวิตในสังคม แต่อย่างน้อย มูลนิธิเพื่อเยาวชนชนบทแห่งนี้ ยังคงเปิดเป็นพื้นที่สำหรับให้โอกาสกับผู้ด้อยโอกาสในสังคม ในเรื่องการศึกษาและการพัฒนาทักษะการใช้ชีวิตในสังคมเมือง ได้อีกทางเลือกหนึ่ง